ก็แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ผมชวนเขามาอยู่ในโลกของผมบ้างก็หวังว่าจะตอบรับเหมือนกันนะครับ เร็วนี้แน่นอนครับปลายปีนี้ แจ้งเรียบร้อยแล้วครับแจ้งเรียบร้อย
ล็อกคิวแล้ว
ล็อกคิวแล้ว
เราก็รอได้ใช่ไหมคะ
ผมมารอได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน
กรี๊ดนนกุลประกาศข่าวดีกับแอฟทักษอรผมจะพาพี่เขามาอยู่โลกของผมบ้าง ความรักกำลังหวานละมุนเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่รักต่างวัยป้ายแดงของวงการบันเทิงระหว่างคุณแม่หน้าหวานแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญ กับพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์สันตินธรกุลนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์นะคะดีขึ้นเรื่อยๆ และก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มาพักหลังๆนี้นะคะ จะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยมีโมเมนต์หยอดหวานผ่านโซเชียลออกมาให้แฟนๆนะคะได้เห็นบ่อยขึ้น จนกลายเป็นภาพยิ้มๆชินตาไปแล้วล่าสุดนะคะ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา หนุ่มนนกุลนะคะ ได้มาร่วมงานเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ The Overture of M District The Magnificent Celebration Phenomena ณ ศูนย์การค้า M Sphere งานนี้นะคะ ก็ไม่พลาดที่พี่ๆนักข่าวนะคะ จะยื่นไมค์สัมภาษณ์อัปเดตสถานะหัวใจ โดยนนกุลนะคะ เผยว่าพักหลังมาเข้าไปคอมเมนต์รูปใน IG แอฟทักษอรบ่อย เจ้าตัวเนี่ยเผยว่าถ้ามีเวลาผมก็จะไปแซวรูปที่น่ารักน่ารักของพี่เขาใน IG เพราะว่าพี่เขาเนี่ยน่ารักตามที่ผมพูดก็คือค่อยเป็นค่อยไป แต่อย่างที่บอกว่าตกลงกันเป็นแฟนเมื่อไหร่ก็จะเร็วขึ้นแน่นอน เพราะการเป็นแฟนกันเนี่ยมันต้องคือทุกอย่างพร้อมแล้วจริงๆ ทัศนคติและเป้าหมายของเราทั้งคู่เนี่ยต้องเข้ากันได้จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาล้อเล่นกันได้ ยินดีที่คำพูดว่าเร็วติดจรวดเป็นคำฮอตฮิตสำหรับทุกคนไปแล้ว จะบอกว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนี่ยน่ารักเหมือนกับทุกคนเอ็นดูเราเยอะมาก และเหมือนกับเวลาที่เราเนี่ยไปเจอเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าผู้ใหญ่ของพี่เขา ก็คือทุกคนเนี่ยน่ารักมาก และพี่แอฟเนี่ยก็บอกว่าเราได้ไปเจอกับแก๊งเพื่อนเขาครบแล้วในตอนนี้ เตรียมใจหรือยังว่าจะไปพบหัวหน้าแก๊งอย่างมาดามแป้งแล้วก็พี่อ้ำและเร็วๆนี้พี่เขาเนี่ยก็จะพาไปพบหัวหน้าแก๊งอย่างมาดามแป้งแล้วก็พี่อ้ำโดยส่วนตัวก็ไม่กลัวที่จะไปพบหัวหน้าแก๊งแต่ตื่นเต้นมากกว่า ผมยินดีมากที่พี่แอฟเนี่ยพาไปอยู่ในโลกของพี่เขา แล้วผมเนี่ยก็จะพาพี่เขามาอยู่ในโลกของผมบ้าง ส่วนคุณแม่เรายังไม่มีโอกาสได้พาไปเจอ พาไปกินข้าวอาจจะปลายปีนี้ ซึ่งได้แจ้งเขาไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าปีใหม่ผมเนี่ยจะมีทริปไปญี่ปุ่นกับครอบครัว และหลังปีใหม่แพนเตรียมของขวัญให้น้องปีใหม่ไว้แล้วด้วย แต่เดี๋ยวจะต้องแอบถามพี่แอฟอีกทีนึงว่าน้องชอบอะไร
ก่อนส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรื่องการพูดคุยจะมีการพูดคุยกันบ่อยทุกวันไหมนนหรือว่าทุกวัน
อ๋อทุกวัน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 
เป็นไงบ้างฮะ
น่ารักพี่เขาน่ารักเหมือนเดิมครับก็เหมือนกับทุกอย่างมันก็ตามที่ผมเคยพูดไปครั้งที่แล้วนะครับคือมันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะผมก็ไม่อยากไปเร่งอะไรณช่วงเฟสนี้แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าตกลงเป็นแฟนกันเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะเร็วเลย
เออ ติดเทอร์โบที่เราบอกนี่ก็คือติดจรวดคือเป็นช่วงหลังจากเป็นแฟนกันก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าการเป็นแฟนกันนั่นแปลว่าทุกอย่าง พร้อมแล้วจริงๆทัศนคติโดยรวมเราเข้ากันได้จริงๆเป้าหมายในชีวิตเราเข้ากันได้จริงๆ ว่ามันจะไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาล้อเล่นกันได้ครับเรื่องนี้
ว่าพวกติดตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ยินดีแหละครับ เพราะว่ามันก็เป็นคำพูดที่ตอนผมพูดไปผมก็ <laughs> ไม่ได้คิดอะไรมากมาย แต่ว่าพอมันเป็นมีมขึ้นมา ก็ดีใจ
เพื่อนๆพี่เขาเชียร์เราแบบค่อนข้างจะแบบมากเลยว่าแบบว่าแม่เอาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็จะบอกว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆนะครับ เพราะว่าเวลาเหมือนกับ ทุกๆคนเอ็นดูพี่เขาเยอะมากนะครับเพราะพี่ตัวพี่เขาก็อยู่ในวงการนี้มานานมากๆครับผมแล้วเหมือนกับเวลาที่เราไปเจอเพื่อนๆหรือผู้ใหญ่ที่พี่เขาเคารพอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกสนิทใจทุกครั้งนะครับเพราะว่าคนที่รู้จักพี่เขาเนี่ยน่ารักหมดเลย
ได้เจอแก๊งเพื่อนพี่แอฟครบยังครับลูก
พี่เขาบอกว่าครบแล้วนะครับ
มาดามแป้ง
เขาว่าเขาบอกจะพาไปเจอ
เพราะเขาคือหัวหน้าแก๊งแล้วต้องมีพี่อ้ำอีก
น่าจะเร็วๆนี้ครับน่าจะเร็วๆตื่นเต้นมากกว่าตื่นเต้นมากกว่าก็ตื่น
ใช่ใช่เป็นไงกลัวไหมครับสองคนนี้ <laughs>
พี่นนท์รู้สึกไงบ้างว่าพี่แอฟเขาพาเราเข้าไปอยู่ในโลกของเขา เรื่อย
ยินดีครับก็แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ผมชวนเขามาอยู่ในโลกของผมบ้างก็หวังว่าจะตอบรับเหมือนกันนะครับ
อ่
ๆจริงๆมียัง
แก๊งเพื่อนเราอ่ะ
า
มีถึง
มีโอกาสได้พาแม่
เออ
มีเข้ามาสู่โลกเรายัง
พี่แอฟไปเจอบ้างไหม
ได้เจอยัง
เดี๋ยวยังครับยังแต่เร็วๆนี้แน่นอนครับปลายปีนี้
แก๊งเพื่อนเรา
อ๋ออันนี้ก็คือบอกพี่แอฟแจ้งให้ทราบ
ไป แสดงว่ามี
แจ้งเรียบร้อยแล้วครับแจ้ง
เลย
แสดงว่าถ้า
เรียบร้อยแล้ว
เรามีความ
ปลายปีนี่คือแจ้งคิวแม่แอฟไว้ก่อนแล้วใช่ไหมฮะแจ้งคิวพี่ไว้แล้ว
แจ้งเรียบร้อยแล้วครับแจ้งเรียบร้อย
ล็อกคิวแล้ว
ล็อกคิวแล้ว
มี plan ไปไหนฮะ
แทนกับเพื่อน
plan ไปไหนนะ
เออที่จะพาไปเจอเพื่อนไปกินข้าวกันหรือยังไง
ไปกินข้าวเฉยๆครับไปกินข้าวเฉยๆธรรมดา
แล้วมี plan ไปปาร์ตี้ปีใหม่กับพี่นนท์อ๋อช่วงปีใหม่เที่ยวพักผ่อนกันไหม
ปาร์ตี้ปีใหม่กับพี่เขาน่ะเหรอครับ
เออ
ฮะ
อ๋อพอดีเดี๋ยวถ้าเป็นปีใหม่เดี๋ยวผมจะมีทริปไปกับครอบครัวไปญี่ปุ่น
ปีใหม่แล้วเราเตรียมของขวัญไว้ให้ น้องปีด้วยไหมฮะ
น้องปี มีครับมี
มีแล้ว
มีครับ
ก็คือไปซื้อที่ญี่ปุ่น
อ๋อยังไม่ได้เตรียมครับแต่มี plan เตรียมไว้แน่นอน
อ่ะ อ่ารู้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าน้องปีชอบอะไรยังไง
อ่ะ
เดี๋ยวแอบกระซิบเดี๋ยวแอบถาม
เออ
พี่เขาอีกทีหนึ่ง
แสดงว่าปีนี้คือนนท์ก็คือไม่ได้ทำงานเพื่อจะเคลียร์คิวได้เขาดาวน์ด้วยกันใช่ไหมครับ
พอดีมันล็อกไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับอย่างที่บอกนะทริปมันถูกเลื่อนมานะครับก็เลย
ไม่ใช่แบบพูดไปแล้วเราไปแล้ว
อาจจะได้อย่างตัวพี่แอฟเองเขาก็มีทริปที่ plan ไว้กับทางครอบครัวแล้วเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ได้ครับ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ